สวัสดีเพื่อนๆชาวไอทีทุกท่านนะครับ วันนี้มาดู Extend Disk Clean Up ภาค 2 นะครับ ซึ่งภาคแรกนะครับ ภาคแรกคำสั่งก็คือจะยาวหน่อย ก็จะประมาณว่า ภาคแรกนะครับผมก็คือ คำสั่งก็คือจะมีสอง คำสั่งด้วยกันก็คือ ต้องเซตก่อนนะครับใครที่เคยดูภาคแรกเนี่ยคือมันจะมี2ขั้นตอนก็คือต้องเซตก่อนเซต พอเซตเสร็จแล้วก็คือมา set run อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่ง อันนี้ครับผมภาคแรกมันจะมีการเซตก่อนนะครับเซตโน่นนี่นั่นติ๊กถูกติ๊กถูกนะครับผมแล้วก็ถึงจะ พอติ๊กเสร็จแล้วถึงจะมา run อีกทีนะครับทีนี้ ผมไปเจอโค้ดใหม่มานะครับก็คือ จากเดิมภาคแรกเนี่ยที่บอกว่ามีทั้งหมด24ชนิดนะครับการ clean up หรือว่าการล้างไฟล์ขยะนะครับผม จากภาคแรก24ชนิดนะครับผมไปเจอโค้ดใหม่มา ก็คือมีทั้งหมด34ชนิดนะครับ ซึ่งภาค2นะครับก็จะทำให้แบบมันง่ายขึ้นนะครับ ง่ายขึ้นตรงที่ว่า สมมติผมจะรันไฟล์นี้นะครับเสร็จแล้วก็ลองมา กดตรงเศษรันไม่ใช่ครับเศษเซตตรงนี้ ก็จะเห็นว่ามันจะติ๊กให้อัตโนมัตินะครับผม ทีนี้ คำสั่งนะครับคำสั่งในภาค2ก็คือจะเหลือแค่เท่านี้นะครับผม ก็คือจะกลายเป็นตัวนี้นะครับกด เสร็จรันทีเดียวนะครับ มันก็จะรันทั้งหมด34ชนิดนะครับผมก็คือเท่าที่ มีขยะชนิดไหนมันก็จะติ๊กถูกให้ทั้งหมดนะครับผมเพราะว่าคำสั่งก็คือจะเขียนผูกไว้ทั้งหมด34ชนิด ทีนี้ในภาคนี้นะครับ อันดับแรกให้เราไปโหลดไฟล์นี้มานะครับ ไฟล์นี้มาก็คือ กดมาที่ลิงก์นี้นะครับผมเดี๋ยวลิงก์ก็คือจะวางไว้ใต้คลิปเสร็จแล้วให้เรากดที่ดาวน์โหลด ครับดาวน์โหลดแล้วก็เลือกที่จัดเก็บ ทีนี้ในกรณีของเพื่อนๆที่ ไฟล์ .bat.cmd นะครับมันจะมี ให้คลิกขวานะครับผมให้คลิกขวาแล้วเข้าที่ property เสร็จแล้วถ้าของเพื่อนๆมีตรง unblock ตรงนี้นะครับผมให้ติ๊กถูก apply เพื่อที่จะเอาตัวบล็อกออกนะครับ เสร็จแล้วเงื่อนไขของ bat file นะครับผม ไฟล์ .bat.cmd ก็คือ ต้องคลิกขวานะครับผมคลิกขวาเพื่อ run as admin เพราะว่าคำสั่งที่ผูกไว้ก็คือให้ run เป็น admin นะครับ เสร็จแล้ว คลิกขวานะครับผมเลือก run as admin ทีนี้เราก็จะมาสร้างเศษ run ทีเดียวนะครับผมก็คือจะใช้แค่คำสั่งแค่ตรงนี้นะครับผม copy นะครับ คลิกขวาเลือก new shortcut เสร็จแล้วก็วางแล้วกด next นะครับ พิมพ์ชื่อ แบบ ให้เราจำได้นะครับผม extended clean up ประมาณนี้ นะครับผมทีนี้เรามาดูกันว่าระหว่างภาค 1 กับภาค 2 นะครับผมภาค 1 ก็คือจะ พอสร้าง shortcut เสร็จนะครับผมให้คลิกขวาเลือกที่ property เสร็จแล้วเลือกมาที่ advanced นะครับ ติ๊กที่คำว่า run as admin กดโอเคกด apply แล้วก็โอเคนะครับผมแล้วก็ลอง run อ๋อเดี๋ยวนะ อ๋อคำสั่งมันค้างอยู่นะครับ เรามาดูที่เศษ run นะครับผมในกรณีที่เราดับเบิลคลิกไปแล้วเนี่ยลองดูที่เศษไม่ใช่ครับมาดูที่เศษเซตนะครับจะเห็นว่ามัน คำสั่งยังค้างอยู่ เรามาดูที่เศษเซตนะครับ จะเห็นว่าเมื่อเราดับเบิลคลิกไอ้ไฟล์ bat ที่โหลดมาแล้วเนี่ยมันจะติ๊กถูกให้หมดนะครับ ก็คือจะไม่เสียเวลาเหมือนในภาคแรกแล้วนะครับผมที่ว่าต้องติ๊กโน่นติ๊กนี่ติ๊กนั่นแล้วก็ถึงจะกดโอเคโน่นนี่ด้านได้นะครับผม ก็ สำหรับภาค 2 ก็ ประมาณนี้นะครับผม ฝากกด แชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ